ชาวบ้านต่างๆก็อาจจะไม่ไม่กล้าแสดงออกอะไรต่างๆนะครับ แต่เพราะว่าทหารเข้ามายึดอำนาจการปกครองนะครับ ให้ชาวบ้านได้
เรื่องการรักษาความสงบเรียบร้อย นะครับตามคำสั่งของคสช.นะครับมาสรุป งาน
วันนี้ก็นับเป็นโอกาสดีนะครับที่ทางกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดสุรินทร์นะครับ ได้เชิญทุกท่านเข้ามาร่วมสรุปผลการปฏิบัติงาน
ประชุมนะครับจากนั้นก็จะเป็นการชี้แจง สถานการณ์ในพื้นที่ ในวาระที่สามก็จะเป็นการสรุปงานของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับผมไม่เชี่ยวชาญว่าใครเราเรื่องของการช่วยเหลือชาวนา นะครับตามมาตรการเร่งเป็นเรื่องสำคัญ ตามนโยบายของรัฐบาลในเรื่องการแก้ไขปัญหาต่อไปก็ เป็นเรื่องของป่าไม้ นะครับในเรื่องการเพื่อให้ผู้บัญชานะครับได้มอบแนวทางตำรวจภูธรจังหวัดนะครับในเรื่อง การปราบปราม มีหรือไม่หรือจะช่วยแก้อย่างไรนี่เป็นต้นนะครับแล้วก็ทางเกษตรราชการจังหวัดจริงๆแล้ว
หาตลอดตลอดทุกวันนะครับ ทุกวันมีชาวบ้านเข้ามาหาเพราะว่า
ขอนแก่นโมเดล ซึ่งในจำนวนนั้นกลุ่มที่ถูกจับกุมดังกล่าวมีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดสุรินทร์จำนวนสองคน ประกอบด้วยนายพงษ์พัฒน์ธนกรบุญพิพัฒน์
ผลการปฏิบัติมีผลการปฏิบัติที่เพิ่มขึ้นครับ ของกลางในรอบ
อำนาจการปกครองตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนั้น เราได้ทำอะไรไปบ้าง
ดูแลความสงบเรียบร้อยนะคะก็ในเรื่องของสถานบันเทิงสถานบริการ
ต้องแก้ไขจะต้องทำอย่างไร แล้วก็แผนการปฏิบัติใน
ยาเสพติดนะครับ ในรอบปีที่ผ่านมามีการจับกุม สี่ร้อยสี่สิบสาม
จังหวัดสุรินทร์ในส่วนของสรรพสามิตนะคะที่จะรายงานผลการปฏิบัติงานในช่วงเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะในส่วนของการการนะคะที่อยู่ระหว่างสองฝั่ง ในละแวกของ มหาลัยราชภัฏนะคะซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะที่
งานร่วมกันนะครับผมเอง เข้ามารับหน้าที่ตั้งแต่วันที่ได้อยู่ที่ทำงานที่กองทัพภาคที่สอง ก็ได้ติดตามการปฏิบัติงาน ว่าคำว่าปัญหาเยอะท่านใช้คำว่าปัญหาเยอะนะครับท่านก่อน
นะครับ จังหวัดได้มีคำสั่งนะครับในการแต่งตั้งคณะทำงานประกอบไปด้วยท่านนายอำเภอทุกอำเภอนะครับและมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ระดับอำเภอ รวมทั้งหน่วยป้องกันรักษาป่าทุกทุกแห่งนะครับร่วมเป็นคณะทำการ ในขั้นตอนนะครับขั้นตอนในการปฏิบัติงานเนี่ย จังหวัดสุรินทร์นะครับมีการ ที่ป่าพนมดินแปลงหนึ่งอำเภอท่าตูมนะครับเป็นเป็น